สวัสดีครับอาจารย์หมอยาและก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาพูดถึงดูทุ่งตรงๆนะครับจะมาพูดถึง สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เป็นมีส่วนประกอบของดูทุ่งนะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึงสมุนไพรนะครับก็มาแนะนำของเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่สั่งของจักริดไปนะครับอันนี้เป็นดูทุ่งหมักน้ำมันสูตรหนึ่งนะครับ สีขาวๆแบบนี้ใช้ทานะครับนี่ทาก่อนนอนวันละครั้งแค่ทาก็เห็นผลนะครับไม่ต้องนวด สูตร2ครับเป็นน้ำมันดูทุ่งสกัดเย็นผสมกวาวเครือแดงครับ ขวดนี้นะครับสำหรับทาก่อนนอนเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะเซรั่มนะครับอันนี้จะเป็นครีมนะครับผม ต่อไปก็สูตร3ครับเป็นดูทุ่งหมักน้ำมันผสมกวาวเครือแดงก็คือน้ำมันกวาวเครือแดงนั่นเองนะครับ ตัวสูตร3นี่ก็จะคล้ายๆกับสูตร1กับสูตร2มารวมกันนะครับเอา2สูตรนี้มารวมกันก็เป็นสูตรนี้ เห็นผลดีนะครับนี่ได้ความยาวด้วยนะครับมีกวาวเครือแดงต่อไปก็เป็นกลุ่มของ สูตรนวดนะครับ ก็จะมีสูตร4นะครับขวดแบบนี้ครับสูตร4จะเป็นสูตรนวดนะครับใช้นวดครั้งละไม่เกิน2นาทีนะครับหยดลงที่ผิวเราสัก2-3หยดแล้วก็นวดแค่2นาทีนะครับนวดได้ทุกจุดนะครับนี่ นะครับนวดวันละ2ครั้งนะครับตอนเช้าและก่อนนอน และสุดท้ายครับสูตรนวดเหมือนกันนะครับเป็นน้ำมันจิ้งเหลนขาวผสมดูทุ่งนะครับเป็นการผสาน2พลังตามตำรับโบราณอันนี้ก็ได้ผลดีนะครับแล้วก็มีความเหนียวมีความนุ่มทำให้ผิวเราชุ่มชื่นด้วยนะครับสูตรนี้ แล้วก็เหมาะกับการใช้กับกระบอกสุญญากาศมากๆครับผม นี่คือผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวกดูทุ่งตากแห้งดูทุ่งหัวสดดูทุ่งบดเป็นผงแคปซูลดูทุ่งนะครับแล้วแต่ทุกท่านชอบแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงดูทุ่งจักริดนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรดองนะครับสูตรที่ผมภูมิใจมากได้มาจากครูบาอาจารย์ ที่อยู่สระแก้วตอนนี้แกย้ายลงไป3จังหวัดชายแดนใต้แล้วแกเป็นทหารพรานนะครับ ก็สมุนไพรดองสูตรเตียงพังคุณจักริดนะครับสูตรนี้ขายดีมากครับโดยเฉพาะทางประเทศลาวกับเขมรคนไทยเราก็สั่งเยอะนะครับคนละ2ชุดคนละชุด2ชุดสั่งไปลองก็สั่งเพิ่มก็มี สรรพคุณได้หลากหลายนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเกี่ยวกับการเพิ่มขนาดนะครับการบำรุงกำลังการรักษาเกาต์การไม่ใช่รักษาครับการบำบัดเกาต์รูมาตอยด์การกระจายเลือดลมแก้ปวดเมื่อยนะครับแล้วก็กระตุ้นกำหนัดนะครับช่วยให้อีจุยหำเราเนี่ยแข็งตัวดีนะครับ ก็ทำการดองนะครับอย่างน้อย15วันตัวนี้ก็ดองแล้วในคลิปก่อนก็ดองให้ดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเปิดนะครับอันนี้ดองไว้อันนี้3กลมนะครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ดองไว้วันที่1นะวันนี้วันที่20แล้วมั้งนะครับสีก็จะออกแบบนี้ครับแดงๆรสชาติก็ไม่ขมไม่เหม็นแล้วนะครับแต่ออกเฝื่อนนิดๆเพราะว่าสรรพคุณของเขา สมุนไพรชุดนี้จะมีรสออกเฝื่อนนิดนึงแล้วก็ขมนะครับ ในการดองก็ผสมกับ น้ำผึ้งนะครับ ในตำรับก็จะมีตัวที่เข้าไปตัดและเข้าไปเสริมทั้งเรื่องของเสริมธาตุเสริมพลัง เสริมกำลังนะครับ เสริมกำหนัด ก็จะมีนี่เริ่มจากสมุนไพรหลักดูทุ่งกลาวเครือแดงยอทุ่งปลาไหลเผือกเม่าเหล็กนะครับ กวางตูดแฉะนะครับ สมุนไพรรองก็มีเถาตำลึงเสี้ยวแดงโสมไทย เถาวันเปรียง อบเชยเถากระพังโหมม้ากระทืบโลงอ้อยสามสวนกำลังวัวเถลิงไทยสงชะเอมไทยโสมป่า แล้วก็สมุนไพรเสริมนะครับ หัวกลิ้งกลางดงนะครับ ช้างน้าววันนี้จะให้ดูช้างน้าวนี่แหละนะครับ ช้างน้าวมันเป็นยังไงจะให้ดูวันนี้นะครับ ช้างน้าว ถึงไหนแล้ว <coughs> กำแพง7ชั้นนะครับ โดไม่รู้ล้มกำลังเลือดม้าพญาช้างดำกำลังควายถึก32ประดงแส้ม้าทลายโลงเถาเอ็นอ่อนบักหมอสุก เจตพังคีกระเจียนเถาวันเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีสมุนไพรอื่นๆอีกก็คือลำไยอบแห้งนะครับ ดอกคำฝอยอบเชยโป๊ยกักการพลูแล้วก็ห่อสะพายควาย นะครับ สมุนไพรทั้งหมดนี่มีตามรายชื่อ ที่แจ้งไปเมื่อครู่นะทุกตัวนะครับ ไม่ได้ยัดไส้ไม่ได้ปลอมปนถ้าช่วงไหนไม่มีผมก็จะไม่ทำนะครับ ก็จะดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรอกนะครับ มันเป็นสมุนไพรแบบบ้านๆนะครับ แต่ว่าสรรพคุณเต็มนะครับ พอดองแล้วมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้แสงไม่ค่อยชัดก็เลยไม่ค่อยแดง สวย มันไม่ได้แดงเพราะว่าฝางครับ เพราะว่าตำรับนี้ไม่มีฝางนะครับ แต่ว่าแดงเพราะว่ากลาวเครือแล้วก็สมุนไพรตัวอื่นนะครับ รสชาติก็ ใช้ได้อยู่นะครับ หอมอยู่ เป๊กดี แนะนำให้เป๊กแล้วก็จิบน้ำอุ่นตามนะครับ วันนี้จะมาให้ดู ช้างน้าวครับนี่ บางที่ก็เรียกตาลเหลืองนะครับ บางที่ก็เรียกตาลนกกด บางที่ก็เรียก พญาไม้นะครับ บางที่ก็เรียกอะไรล่ะกำลังช้างสารนะครับ นี่คือต้นช้างน้าวนะครับ ที่ผมไปตัดมา ต้นเขาก็ไม่ใหญ่นะครับ ถ้าใครเคยเห็นต้นจะเห็นว่าดอก แล้วก็ผลเขาสวยมากครับ นะครับ เป็นท่อนๆแล้วก็เอามาฝานเอามาสับนะครับ สับออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทุกท่านครับก็จะเห็นนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ สี แดงๆนะครับ เนื้อสีขาวๆนี่เป็นเปลือก แล้วก็เป็นเปลือกนอกก็เป็นแถบแดง แล้วก็เนื้อข้างนอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ จะเป็นหยุ่นๆสีเหลืองนะครับ นี่ แกะออกมาได้เป็นขุยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเปลือก นอกกับเปลือกในนะครับ เป็นสีเหลืองๆ ถ้าไปเจอต้นตามธรรมชาติเราฝานออกมานี่จะเหลืองอลามเลยนะครับ ต้นเปลือกของเขานะครับ จะฝานให้ดูนะครับ นี่กำลังช้างสารนะครับ หรือว่าช้างน้าวนะครับ ที่เขาเอามา บอกว่ากินแล้วบำรุงผู้ชาย น้ำเยอะแข็งสู้คึกคักนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับนี่ ของผมก็เอามาเข้าตำรับนะครับ ไม่ได้ทำเดี่ยวๆเฉพาะเขานะครับ เห็นไหมครับ เนื้อสีเหลืองเนื้อเปลือกสีเหลืองๆนะครับแล้วขูดออกได้ครับนี่ นี่คือต้นช้างน้าว หรือว่ากำลังช้างสารนะครับขูดออกได้ นะครับ ก็จะเจอเปลือกข้างในสีแดงนะครับ นี่ที่นี่ เป็นแบบนี้นะครับ สันฐานเขาไอ้เปลือกข้างนอกเหลืองๆนี่ขูดออกได้นะครับ ไฟไหม้เขาก็จะดำๆหน่อย นะครับเปลือก เราก็เอาออกให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเปลือกข้างในเขานะครับ ทีนี้เราเอาไปผ่ามันจะเป็นยังไงเรามาดู ข้างในก็จะเนื้อก็จะสวยๆนะครับ เราผ่าแล้วก็จะสวยอยู่ เอ๊บออกมานะครับ เป็นแบบนี้ครับ สรรพคุณของช้างน้าวนะครับ ก็บำรุงร่างกายนะครับ แก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังนะครับ แก้ประดงนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณอีกหลายอย่าง แต่ว่าของผมก็จะมาเน้นในเรื่องของการ บำรุงกำลังนะครับบำรุงกำหนัด บำรุงไวยทองนะครับ ช่วยให้นกเขาขัน ช่วยให้อีจุ๋ยแข็งอีจุ๋ยก็คือหำเรานี่แหละครับ ช่วย ประมาณนี้นะครับบำรุงผู้ชายของผมก็จะมาเข้าตำรับนะครับ ไม่ได้ทำแต่ตัวเขามันก็จะมีหลายตัวประกอบกันนะครับ ก็ใช้กินบำรุงร่างกายเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับนี่ ขายดีนะครับ ขายดี ราคาอาจจะสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อยนะครับห่อละ200ครับ แต่ว่าได้สมุนไพรครบนะครับ ดองให้ได้เกิน15วันนะครับ รสชาติจะโอเคมาก แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับนี่ดู่ทุ่งคุณจักรกฤษช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับ หลายที่ก็มีโควิด ส่วนจักรกฤษฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เกือบไม่รอด <laughs> เดี๋ยวให้แม่บ้านไปลงทะเบียนฉีดทางเลือก